สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการใช้งาน WAC Thai ID and Passport นะคะ โปรแกรมอ่านบัตรประชาชนและพาสปอร์ตค่ะ คลิปนี้จะสอนในหัวข้อการอ่านและบันทึกข้อมูลจากบัตรประชาชนให้เป็นไฟล์ PDF นะคะ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราไปที่รูปเฟืองตรงนี้ค่ะ จากหน้าจอนี้นะคะ ให้มาติ๊กที่ Export to PDF ค่ะ จากนั้นให้เลือก Location ในการเก็บไฟล์นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกว่าเราต้องการที่จะเก็บเอาไว้ในไหนนะคะ กดโอเค จากนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าไฟล์ PDF นี้จะให้เป็น เอ ห้า หรือว่าเป็น เอ สี่ ในที่นี้เดี๋ยวจะตั้งให้เป็น เอ ห้า นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราเสียบบัตรไปที่เครื่องอ่าน แล้วรอสักครู่ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟล์ PDF ที่ได้จะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็น PDF ที่ทำเป็น เอ ห้า นะคะ ก็จะมีข้อมูลตัวบุคคลของคนนั้นก็มีเลขบัตรประจำตัวชื่อนามสกุล เพศ เกิดวันที่ที่อยู่วันออกบัตรวันหมดอายุค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น เอ สี่ นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลที่เหมือนกับกับ เอ ห้า ทุกอย่างค่ะ